สวัสดียามเช้าครับ วันนี้เรามาไลฟ์สดจากริมทะเลกัน โอ้ น้ำขึ้นไวมากเลย เขากำลังสำรวจอะไรกันนะกรุ๊ปข้างล่างเนี่ย ตอนนี้เป็นน้ำทะเลที่เมืองแบล็กพูลประเทศอังกฤษนะครับ วันนี้อากาศดีเลยมาเดินริมทะเล โอ้ วันนี้เป็น North Pier เขาเรียก pier ครับ ฟ้าจะสดใสมากเลยเช้านี้ โอ้ โอ้ อากาศดีครับเช้านี้ ที่เห็นอยู่นู้นเป็นชิงช้าสวรรค์ ฝั่งตรงข้ามอีกเป็นเป็น South Pier นะครับ ตัวนั้น South Pier เมื่อเดือนที่แล้วมีคนตก ไม้หักทะลุตกลงไปในในทรายครับ น้ำกำลังจะขึ้นครับ น้ำขึ้นไวมากเลยตรงนี้ ตรงนี้เป็น Blackpool Tower เดี๋ยวเราจะเดินออกไป เข้าเมืองกันนะกลับบ้านแล้วไปทำงานนะไปทำงานโอ้โหเบียร์กำลังมาส่งเต็มเลย
I actually like it. So, it's allowed. People that I like.
นะครับ อันนี้เป็น tower เป็นหอคอย Blackpool Blackpool Tower ทะลุออกมาจะเป็นในตัวเมืองนะครับจะเห็นเป็น Blackpool Tower ครับ เป็นทะเลน้ำลึกครับของประเทศอังกฤษที่เนี่ย น้ำทะเลมันจะลึกมาก เออ ลึกแล้วก็เย็นอากาศเย็น ลงไปว่ายนี่ไม่ยาก เห็นแดดแดดอย่างนี้หนาวนะครับ <laughs> ตรงนี้เป็นรถแทรม เดี๋ยวเราจะข้ามถนนละ เราจะเดินกลับไปทำงาน รถรางครับ รถแทรม ผมไม่มีสวนมานะ อ่า ให้ดูบรรยากาศริมทะเลครับ วันนี้อากาศดีจะพาเดินมาออกดูริมทะเล ท้องฟ้าแจ่มใส มันเป็น Blackpool Tower โอ้ ลุง ลุงแกข้ามถนน เป็นรถ รถรางสาธารณะ อ่ารออะไร ข้างหน้ารอ ตอนนี้เป็นร้านขายหอยนางรม Oyster Room Robert's Oyster Room เปิดมาร้อยห้าสิบปีละ โอ้ยลุงทำบุญด้วยอะไรได้กินเบียร์แต่เช้าแท้อันนี้เป็นผับ The Mitry อ่า ผับเปิดแต่เช้า คนจะมานั่งกินเบียร์กินอะไรกันแต่เช้าเลย อังกฤษขนาดแท้ต้องกินเบียร์แต่เช้าครับ <laughs> กินกันได้ทั้งวันนะ ข้ามถนนก่อน มาเดินดูในเมือง ผับบาร์เริ่มเปิดแล้วครับ มีแต่คนแก่มาเที่ยวครับช่วงนี้ หมดเทศกาลแล้วอ่า ก็ไม่ค่อยมีคนมา เพราะเมือง ชายทะเลเป็นที่อังกฤษมันมันหนาว เหมียวคาเฟ่ยังเปิดอยู่ปะเนี่ย เอ๋ ปิดเหรอ คาเฟ่เหมียว อ่าปิด เป็นคาเฟ่แมวครับ อันนี้เป็นในเมือง ตรงนั้นเป็นโบสถ์
You know what I mean? But I think she's put it down right now. You know what I mean?
ไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่นะเช้าเนี้ย เนี่ยโบสถ์ Blackpool Tower
No, because we told her twenty-five
ตอนนี้เป็นโบสถ์ประจำเมือง หมดแล้ว <laughs> ที่เดินเที่ยวหมดแล้ว กลับร้านเราไปทำงาน ข้างหลังแย่มากเลยนะเนี่ย โอ้ตึกขึ้นใหม่ ถึงร้านเราแล้วครับ ไปทำงาน
Probably next week before we
โอ้ถึงร้านแล้ว โอ้ โอ้ยังไม่ได้เก็บครัวเลยตั้งแต่เมื่อคืน โอ้ อะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลย <laughs> เดี๋ยวกลางคืนเราจะมาไลฟ์สดพาดูผีสิง สำหรับวันนี้สวัสดีครับ